ดูปั๊มน้ำมันนะครับผม อันนี้แกะออกมาเปลี่ยนชุดโอลิงนะครับ เพราะว่ามันรั่ว โอลิงตัวนี้ กลมๆนะครับ มัน แข็งแล้วมันน้ำมันมันรั่วออกมา อันนี้น่าจะไม่เปลี่ยนกรองโซล่านะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนกรองโซล่า ก็ทำให้ในปั๊มนะครับ เป็นคราบดำๆแบบนี้ ครับชุดโอลิงเขามีขายนะครับ ถ้าเกิดรถท่านใดรั่วก็ สามารถถอดออกมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่ยากง่าย
แต่ว่า ถ้าจะติดมันติดอีกเรื่อง
ๆครับ ไม่ยากครับ ลองทำดูได้ครับ ไม่แพงครับ ราคาอะไร
ถ้าบ่ติดก็เครียดครับ
ไม่แพง ครับ การถอดปั๊มออกมาจากตัวรถก็ไม่ยากนะครับ ใช้เวลาแค่2 นาทีเอง ครับ ไม่ต้องไปเข้าอู่นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ให้รั่ว สามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ
เดี๋ยวก็เฮ็ดเองอยู่อีก
มีไขควงตัวเดียวก็ ถือว่าสุดยอดแล้ว ถอดไม่ยากครับ มันยกออกมาเลยครับ ไม่ได้ขันน็อตนะครับพวกนี้นะ แต่ว่าทางอู่เรานะครับ ชอบแบบทำยากๆครับ ก็จะใช้เครื่องมือเยอะหน่อยนะครับ จะไม่ใช้แค่ไขควงตัวเดียว ก็ใช้เครื่องมือเยอะพอสมควรครับ ตอนถอดออกมาจากตัวรถก็ใช้เวลา นานพอสมควรครับ ประมาณ3 วันนะครับ เปลี่ยนพวกนมพวกนี้ครับ ก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือน ครับคราวนี้ลูกค้าใจเย็นครับ รอได้ รีบ ครับอะไรที่ถอดออกมาก็ ไม่เยอะหรอกครับ นี่ในถาดนี่ สภาพก็ เหมือนกับ รถตก อะไรมาครับ มีแต่ฝุ่น อันนี้ล้างออกแล้วครับ ล้างออก ไปเยอะพอสมควรแล้วก็ล้างไม่ออก ครับ นี่นะครับผม ตัวปั๊มเขาจะอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็ถอดไม่ยากหรอกครับ ถอดง่ายๆเอง อยู่ตรงนี้ ปั๊มจะอยู่ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ ก็ถอดอะไรออกบ้าง มีแป๊บน้ำมัน มีปั๊ม มีปั๊มลมนะครับ ที่ถอดออก แล้วก็เฟือง ฝาครอบข้างหน้า ก็ถอดแค่นี้เอง ไม่เยอะ ครับ ท่านใดอยากทำเองก็ จัดการเลยครับ ปั๊ม power ยกออก กระปุก power ยกออก ถอดนิดเดียวเอง